คือบรมากรุวิษณุกรุเดโวมเหสวรากรุสักชาอนันตบรมาตัสเมชรีกรุเวทยนามหะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน วันนี้บาบาพาทัวร์เรามากันอีกครั้งหนึ่งที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระประแดงครับ วันนี้เป็นวาระพิเศษ เนื่องจากว่าเรามีแขกรับเชิญคนสำคัญ ก็คือแม่นิดจิตอาสาของเรา เนื่องจากว่าแม่นิดเนี่ยในคราวที่แล้วที่เราได้มาพูดคุยตรงนี้ แม่นิดของเราได้ขอพรกับองค์พระพิฆเนศ แล้วปรากฏว่าได้รับความสำเร็จ ฉะนั้นวันนี้แม่นิดของเราก็จะมาทำในสิ่งที่แม่นิดได้สัญญาเอาไว้ เราจะมาคุยกันในเบื้องลึก ในการขยายความรู้ว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระประแดงตรงนี้เนี่ยมีเอกลักษณ์อะไร มีความแตกต่างจากศาลพระพิฆเนศที่อื่นอย่างไร เนี่ยบาบาก็ยืนคอย แม่นิดอยู่นานแล้วนะครับ แม่นิดเราก็ไม่รู้ไปหลงอยู่ทางไหนนะครับ ยังไม่เห็นเลย มีใครเห็นแม่นิดช่วยบอกบาบาด้วยนะครับ
โหมาแล้วค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ แม่นิดจิตอาสา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เรานัดกันและปกติไม่เคยสายหายไปไหนมาครับเนี่ย
โอ้ โอ้ก็ตลาดไงใช่มันก็เดินผ่าตลาดแล้วอีกอย่างพอเจอของกินก็
ตลาด ใช่ใช่เพราะอะไรบาบาก็ลืม
<laughs> นิดนึง
ไปว่าแถวนี้เนี่ยนะครับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตั้งอยู่ท่ามกลางตลาดพระประแดง
ใช
ความที่ตรงนี้เป็นเมืองเก่า
่
เชื่อมโยงกับปากลัดปากลัดเนี่ยเป็นนครเก่าแก่มาก มีพี่น้องชาวมอญที่น่ารักอยู่เยอะมาก และตรงนี้ก็ติดกับท่าเรือ นะครับ เดินไปประมาณ 5 นาทีก็จะถึงท่าเรือข้ามฟากนะครับ ไปฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่ง
พระประแดงใช่แล้วตรงนี้ก็เป็นอำเภอ
ตรงนี้เป็นอำเภอพระประแดงติด
ใช่เป็นอำเภอ
ศาลพระพิฆเนศจะติดกับอำเภอที่อยู่ด้านนี้
ติดกับอำเภอใช่
นะครับ แล้วก็ด้านรอบๆเนี่ยจะเต็มไปด้วยตลาด มีของกินของสดของคาวดอกไม้เยอะมากนะครับ
ใช่
เอ๊ะแล้ววัน
ใครอยากมาก็จอดรถในอำเภอ
สามารถจอดรถในอำเภอได้
หน้าอำเภอแล้วก็เดินทะลุมาก็ถึงเลยค่ะ
ใช่ครับเดินมาได้นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาอีกครั้งแม่นิดกลับมาด้วยเหตุผลอะไรครับผม
คือครั้งที่แล้วอ่ะแม่นิดอ่ะ ได้มากับท่านบาบา
ใช่จำได้เลยครับ
ก็เหมือนแบบว่ามาประกาศว่าที่เนี่ยเป็นศาลเก่าแก่อะไรเงี้ยก็ให้บาบาท่านอธิบายเดี๋ยวค่อยอธิบายตรงนั้นทีเนี้ยสาเหตุที่แม่นิดกลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยวันนั้นน่ะ
ครับผม
แม่นิดได้ พูดขอพรท่านประมาณคล้ายๆกึ่งบนน่ะแม่นิดก็ว่าขอให้ลูกสำเร็จในเรื่องตรงนี้ภายในเดือนนี้หรือว่าเดือนหน้าทั้งๆที่แม่นิดสิ่งที่แม่นิดขอแม่นิดก็เหมือนแบบ
ครับ
มันไวไปเปล่าท่านจะให้ได้ไหม
ครับ
แต่ปรากฏว่ามันเป็นอย่างที่แม่นิดขอ
เนี่ยนะครับ
ใช่โดยที่แม่นิดขอท่านแล้วแม่นิดบอกว่าถ้าลูกสำเร็จตรงนั้นลูกจะกลับมาประกาศบารมีของ ท่านณที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
อีกวาระหนึ่ง
ก็เลยก็มีคลิปนี้
เพราะฉะนั้นคลิปนี้น่าจะเป็นโอกาสดีสำหรับท่านที่พลาดคลิปของเราในคราวที่แล้วนะครับตามเรามาครับเดี๋ยววันนี้เราจะถือโอกาสนำท่านทั้งหลายมานมัสการพระพิฆเนศเจ้าที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเชิญครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ก็ท่านบาบาตอนเนี้ยในเมื่อมาตรงเนี้ยก็ต้องถามบาบาก่อนว่าองค์นี้มีพระนามใดคะ
ครับ
ที่อยู่ข้างหน้าเนี้ย
ครับ ที่ ตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยท่านก็คือท่านท้าวเวสสุวรรณ
คน
นะครับ
เข้าใจว่าท้าวเวสจะต้องเป็นยักษ์อ่ะแล้วทำไมท่านสง่างามอย่างนี้
จริงๆแล้วท่านก็คือยักษ์จริงๆนะครับแต่ว่าในรูปที่แท้จริงของพระองค์ท่านท่านจะสง่างามดังเทพบุตร เพราะฉะนั้นมีเรื่องเล่ากันว่านะครับตำแหน่งหนึ่งของท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านก็คือดำรงตำแหน่งพญามัจจุราช
อ๋อค่ะ
พูดง่ายๆพอใครที่ตายแล้วก็ต้องพิพากษา ไปนั่งต่อหน้าท่านท้าวเวสสุวรรณ เพราะฉะนั้นเขาเล่ากันว่าถ้าใครที่ทำบาปมาเยอะทำร้ายผู้คนมาเยอะผิดศีลมาเยอะจะมองเห็นท้าวเวสสุวรรณน่ากลัวมากเป็นยักษ์เป็นปีศาจดุดันื
อ ม
แต่หากใครที่ประกอบกุศลผลบุญสร้างความดี เขาก็จะมองเห็นท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพบุตร
เหมือนกรรมเป็นผู้ที่ส่องแสงให้เราเห็นท่านในลักษณะไหน่ถ้าเห็นแล้วงดงามมากแปลว่ากรรมดีของเราเยอะ
ใช ใช่แล้วครับ
แต่ถ้ากรรมที่เราไม่ดีก็พอมองปั๊บโอ้ยทำไมน่ากลัวอย่างนี้อ๋อเข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
ทำไมน่ากลัวจังดุดันจังครับ วันนี้เราก็จะมารู้จักท่านท้าววิรุฬหปักษ์ ท่านก็คือ จตุโลกบาลอีกหนึ่งพระองค์จตุโลกบาลจะมี4พระองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณคือ1ใน4และท่านท้าววิรุฬหปักษ์ก็คือ1ในนั้น ท่านปกครองทิศตะวันตกเป็นเจ้าแห่งนาคาเพราะฉะนั้นถ้า
เจ้าแห่งนาคา
เจ้าแห่งพญานาค
อ๋อเหรอ
เจ้าแห่งพญานาคเพราะฉะนั้น
วิรุณปัก
ครับถ้าใครที่นับถือพญานาคนะครับ ก็ควรจะนับถือท่านด้วยเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่ปกครองเหล่านาค จำนวนมากมาย
ปกครองนาคอีกทีหนึ่ง
ปกครองนาคอีกทีหนึ่ง
อ๋อค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นที่เลื่องลือในบารมีของท่าน
ค่ะ
นะครับ
บาบาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ตอนที่แม่นิดจุดธูปอ่ะได้ถามบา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 ส่งธูปให้แม่นิด8
ควรที่จะ
ดอก
อ๋อ
แม่นิดเคยรู้แต่ว่าจุด9 ดอกแล้วเพราะอะไรบาบาให้แม่นิดจุด8 ดอกคะ
8 ดอกเป็นเลขศักดิ์สิทธิ์ของพระพิฆเนศพระองค์พระพิฆเนศทรงมีสัญลักษณ์อยู่กับเลข 8ครับการจุด9ดอกเป็นเรื่องปกติเป็นประเพณีนิยมแต่เลขของพระพิฆเนศ
อ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็คือเลข8 นะครับซึ่งเลข8เนี่ย
อืม ค่ะ
มันมีความหมายเหมือนกับเป็น infinity
ค่ะ
คือความไม่มีที่สุดไม่มีประมาณในบารมีของพระองค์ นะครับเรียกว่าถ้าเราจะประกาศบารมีของพระพิฆเนศน่าจะไม่จบง่ายๆในขณะเดียวกันเลข8เปรียบดังการตวัดงวงของพระองค์ไปมานะครับซึ่งก็เหมือนกับจะกลายเป็นเลข 8 สายไปสายมา
ค่ะ อืม สายไปสายมาอยู่ตลอดเวลา
ตอนนี้เราอยู่ที่ ชั้นในของ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวบาบาขออนุญาตสักครู่หนึ่งทำกิจส่วนตัวนำแม่นิเซวาของเราก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเพื่อให้ลุล่วงในจุดประสงค์ที่แม่นิดตั้งใจมา เดี๋ยวบาบาก็จะนำแม่นิดกล่าว คำสมควรนะครับอ่ะก็พนมมือขึ้น กล่าวพระคาถาที่อยู่ตรงนั้นครับ ข้าแด่องค์พระพิฆเนศเจ้า
ข้าแด่องค์พระพิฆเนศเจ้า
ผู้เมตตากรุณา
ผู้เมตตากรุณา
นี่คือความหมายและนี่คือวิธีหนึ่ง ที่จะทำให้พวกเราเป็นที่รักของพระพิฆเนศ บาบาเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะนิยมการขอพรการบน และก็มีอีกหลายคนเหมือนกันที่เรียกว่าลืม แม่นี่เคยลืมมาหรือเคยพบเพื่อนฝูงที่ว่าเขาเคยขออะไรแล้วลืมมะ
ก็ส่วนมากลูกศิษย์แม่นิดอ่ะเวลาแม่นิดเปิดว่าคุณติดอะไรติดอะไรติดอะไรก็ทุกคนก็จะต
ลืมติดสินบน
ิดสินบนใช่บางคนบอกว่าไม่ได้ก็เลยไม่มาแก้บนจริงๆแล้วอ่ะถ้าคิดอย่างนี้คือผิดการที่เราขอพรแล้วไม่ได้จริงๆแล้วท่านช่วยแต่เราอาจจะมีกรรมใหญ่ที่มาขวางเรา
ครับ
ไม่ให้พรของท่านสำเร็จเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมากลับมาหาท่านอีกแล้วมาบอกยกเลิกสินบนขอตัดขาดสินบนด้วยลูกขอแล้วไม่สำเร็จลูกอาจจะมีกรรมมาเป็นตัวตัดรอน พรของพระองค์ท่านวันนี้ลูกก็
ครับ
มาขอถวายบายสีถวายพวงมาลัยเป็นการตอบแทนก็แม่นี้ก็จะบอกทุกคนแบบนี้ว่าให้ไปทำซะแต่ถ้าบุคคลใดอ่ะได้แล้วก็ต้องแก้ตามนั้นนะ
ครับ อืมครับเป็นสิ่งที่ ครับ
บนอะไรไว้เนี่ยก็ต้องทำเพราะฉะนั้นเรื่องสินบนนี่เรื่องใหญ่มาก
อ
มันืไม่ใช่เรื่องเล่นๆก็จะบอกกับทุกคนว่าใครบนอะไรอ่ะต้องไปแก้
ม ครับและโดยเฉพาะวันนี้แม่นิด่สมพรแล้วก็กลับมาทำตามในสิ่งที่ได้สัญญาไว้กับพระองค์ตัดปุรุชายจฟิตมเหมหาเดวาจริเมตันโนวิษณุปโจตรยานโอมวักกตุนดายนะมะ
นะใช
ถูกต้องครับเดวาลัยของพระพิฆเนศในโลกมีจนนับไม่ถ้วน แต่ความพิเศษอันเป็นเอกลักษณ์นะครับของเดวาลัยนี้เนี่ย บาบาอยากจะให้พวกเรามาชมตำแหน่งขององค์ประธาน ที่เห็นอยู่เนี่ยคือตำแหน่งขององค์ประธานนะครับ เป็นตำแหน่งขององค์ประธาน ที่เห็น เป็นรูปพระพิฆเนศซึ่งแท้จริงแล้วพระองค์ทรงประทับอยู่บนเสาหลักเมือง ซึ่งเสาหลักเมืองก็จะเป็นลักษณะของอิฐก่อปูน พระพิฆเนศตั้งอยู่บนยอด ซึ่งเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ ซึ่งต่างจากหลักเมืองที่อื่น ถ้าเราไปหลักเมืองอื่น เราอาจจะเห็นว่าจะมีเสาหลักเมืองสูงอยู่หลายเมตร นะครับ เวลาที่เราเข้าไปนมัสการ แต่ความพิเศษของศาลเจ้าพ่อหลักเมือง จังหวัดสมุทรปราการตรงนี้ที่นครเขื่อนขันธ์ พระพิฆเนศ ทรงประทับอยู่บนเสา นะครับ แล้วก็พระพิฆเนศองค์นี้เนี่ย ถูกอภิเษกกรรมมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สอง ซึ่งตอนนั้นพราหมณ์ผู้รู้บัณฑิตผู้ประเสริฐก็ได้กำหนดการฝังอาถรรพ์ เอาไว้อย่างอัศจรรย์ ที่ว่าอัศจรรย์เพราะอะไร เพราะว่าครูบาอาจารย์เล่าว่าในวันที่ทำการอภิเษกกรรม มีจระเข้ฝูงหนึ่ง ว่ายน้ำมาจากไหนก็ไม่รู้ พอเข้ามาใกล้บริเวณศาล ซึ่งศาลเนี่ยติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา จระเข้ฝูงนั้นก็เหมือนกำหนดตัวเองให้สิ้นลม และผู้ที่เขารู้เขาก็ไปเชิญซากนะครับของจระเข้ฝูงนั้น มานะครับ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นเหลือแต่หัวกะโหลกแล้ว เอามาบูชา ซึ่งเชื่อว่าจระเข้ฝูงนี้เนี่ยได้มีใจภักดีพลีชีพเพื่อที่จะมาทำหน้าที่ในการปกปักรักษาร่วมบารมีธรรมกับองค์พระพิฆเนศที่ศาลนี้
เรียกว่าเป็นบริวารหรือเปล่าคะ
เรียกว่าเป็นดีวานก็ได้นะครับ
ท่านบาบาคะแล้วคนที่อยากจะมาขอพรองค์พระพิฆเนศอ่ะต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
จริงๆศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตรงนี้นะครับ คณะกรรมการให้ความสะดวกมาก ก็เตรียมชุดบูชาไว้ ฉะนั้นท่านก็มาแต่ตัวได้ แล้วก็มาเช่าชุดบูชาที่เตรียมเอาไว้ที่นี่ครับ สะดวกมากเลย
อืม
ก็จะจัดไว้เป็นผลหมากรากไม้ดอกไม้มงคล
ค่ะ
ซึ่งเป็นของชอบพระองค์ท่านอยู่แล้วครับ
ค่ะ แล้วถ้าเขาอยากจะหามาเองล่ะคะ
ก็สามารถหามาได้ตามความชอบ อย่างเช่นผลไม้ทุกชนิด ดอกไม้ทุกชนิด นมถั่วงาเนยน้ำผึ้ง อันนี้ก็เป็นของนิยมที่สามารถเตรียมมาจากบ้าน เป็นสิ่งที่ดีครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วเห็นที่เนี่ยเมื่อกี้มีคนมาเนี่ยเอาไก่สดอะ มาถวายเนี่ยมาแก้บนอ่ะมันคืออะไรคะเพราะคนส่วนมากจะรู้แต่ว่า เทพ ไม่ต้องไหว้ของคาวแล้วทำไมที่นี่ถึงมีคะ
คือตรงนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โปรดสัตว์ตรงนี้ไม่ได้มีแต่องค์พระพิฆเนศ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศักดาเดชมากมาย แล้วก็มีเทพบริวารเป็นอนันต์นับไม่ถ้วน ฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกตินะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บางพระองค์ก็รับข่าว บางพระองค์ก็ไม่รับข่าว ฉะนั้นก็สุดแล้วแต่ศรัทธาของผู้มีศรัทธาแต่ละท่านสามารถจะนำข่าวนำไม่ข่าวมาถวายองค์นั้นๆได้ครับ
อ๋อคือเขาไม่ได้ถวายพระพิฆเนศแต่เขาเอาไปถวายบริวาร
ครับ จริงๆตรงนี้ถ้าเราจะพูดกันให้กว้างเนี่ยถึงแม้เขาไม่รู้ เขาเอาข่าวมาถวายพระพิฆเนศก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นโทษ เพราะพระองค์มีใจดั่งโพธิสัตว์ก็อย่างรู้ว่าลู
ใช่ ท่านจะไม่ลงโทษ
กๆก็มีศรัทธารักพระองค์แต่ด้วยความไม่รู้ท่านก็ส่งสิ่งนี้ให้กับเทพบริวารที่รับข่าวครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาคนจะถวายอะไรทำผิดทำถูกไม่ต้องกลัวว่าเทพจะลงโทษ เพราะเทพท่าน
ครับ
เป็นพระโพธิสัตว์
ครับ
ท่านก็รู้ว่าลูกหลานไม่เข้าใจเรื่องตรงนี้
ครับก็ไม่ประสา
ท่านก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองอะไรท่านก็ให้บริวารของท่าน
ใช่ครับส่งต่อไปบริวารท่านอาจจะเป็นยักษ์หรือเป็นอสูรหรือเป็นวิญญาณดวงหนึ่งดวงใดที่ยังคงรับข่าว
รับไปแทน
เป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันต่อไปครับ
ค่ะ ท้ายนี้นะคะก็ท่านบาบาก็อธิบายเกี่ยวกับพระพิฆเนศที่นี่หมดแล้วว่าท่านมาองค์แรกสมัยรัชกาลที่2นะคะความสำคัญก็จะพิเศษกว่าที่อื่นนะเก่าแก่ที่สุด คราวนี้ก็พา บาบามาพูดต่อในคลิปที่2นะคะขอให้ทุกคนติดตามค่ะ จะมีเรื่องอะไรแปลกๆสำหรับที่นี่ก็ ติดตามรับชมตอนต่อไปค่ะ
Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye.